สอง สาม อ่าคลิปนี้จะเป็นการเปิดตัวห้องพี่ Poppy อย่างเป็นทางการเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวห้องพี่ Poppy ค่ะ อ่าต้องขอบคุณโฮมโปรที่มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเพื่อให้ห้องนี้เป็นห้องที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ
อันนี้ก็ซื้อมาจากโฮมโปรค่ะ
อ่า อ่าขึ้นมาครับ เอาไว้ให้พี่ป๊อปเรียนหนังสือ นี่ค่ะ แนะนำก่อนเลย อันนี้คือเตียงสองชั้นที่สั่งจาก ออนไลน์มานะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ประกอบเอง ใช้เวลาทั้งหมดสองวันเสาร์เต็มๆเลยนะคะ ลึกๆเลย มุมมองลึกก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ที่นอนของพี่ป๊อปนะคะ ไซส์สามฟุตครึ่ง แต่ว่าเอ่อมันก็จะใหญ่เลยแหละ คือที่นอนอ่ะเขาจะใหญ่เกินเกินฟูกสะไซส์สามฟุตก็ คนโตนอนได้นะ คุณแม่กับพี่ป๊อปหรือคุณพ่อกับคุณแม่คุณคุณแม่กับ จิ๋วจิ๋วเนี่ยนอนได้เลยแต่ว่าจิ๋วจิ๋วนะตอนนี้นะยังไม่ให้นอนที่นอนสองชั้นแน่นอนอ๋อลืมนี่ไงอีกอันนึงอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าของพี่ป๊อปนะคะขวามือแล้วก็อันนี้เป็น โต๊ะเรียนหนังสือโต๊ะอ่านหนังสือของพี่ป๊อปแต่ตู้อันนี้เราก็ประกอบไม่เสร็จนะเพราะว่าไม่ใส่เนี่ยไม่ใส่ตัวจุ๊บคือจริงๆเวลาปิดประตูเนี่ยมันต้องโดดจุ๊บเข้าไปเนี่ยไม่เด้งออกมา ขอบคุณค่ะ นี่คือพามารีวิวมาชมห้องนอนที่มีเตียงสองชั้นในห้องพี่ป๊อปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆเอาไว้นอนพักผ่อนแต่จริงๆเราไม่ได้ใช้นอนหรอกเพราะว่าเวลานอนเรานอนด้วยกันสี่คนพ่อแม่ลูก ก็เอาไว้เฉยๆ
เวลา
อ่าเวลามีมีอ่าญาติญาติมาเด็กๆก็จะมานอนนี่นี่กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel นะคะ happy ไหม
ไปมาก
happy มากมากแค่ไหนขอสัมภาษณ์
มาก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 เลยค่ะ
ให้เห็นหน้าคุณแม่ด้วยเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นคนประกอบ เตียงสองชั้นนี้ใช้เวลาแบบสองวันเสาร์เต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ก็จะได้ เตียงสองชั้นอย่างนี้มาเอ่อ เดี๋ยวรีวิวก่อนอันนี้เป็นลิ้นชักที่ใช้งานได้จริงนะคะ อ่าเปิดได้คุณแม่เก็บของไว้แล้วก็อันนี้ก็ลิ้นชักใช้งานได้จริงเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยเป็นขั้นบันไดที่เปิดไม่ได้โดนล็อกนะคะส่วนเขาจะเปิด เปิดทางนี้ นี่นะคะ
เดี๋ยวให้พี่ขึ้นไปชั้นสองให้ดูนะคะ
อ่า พี่ Poppy ขึ้นไปชั้นสองเลยค่ะ
ชั้นสองพี่ Poppy ชอบค่ะ ชอบมาก ถ้าเป็นชั้นสองให้เลือกชั้นหนึ่งกับชั้นสองพี่ Poppy ชอบชั้นสองค่ะ พอขึ้นมานะคะ ส่วนที่พี่ Poppy ชอบก็ต้องขอบคุณหม่าม้ามากเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาชั้นสองใช่ไหมคะ จะมี เอ่อผ้าห่มนุ่มๆนะคะ
อืม
เดี๋ยวพี่ Poppy ขึ้นมาใช่ไหมคะพี่ Poppy ขึ้นมาแบบนี้ แล้วพี่ Poppy ก็ปึ๊บไปเลย
<laughs>
นี่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะนุ่มๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีตุ๊กตา มีหมอนข้างด้วยค่ะ มีหมอนข้างเป็นกระต่ายหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อืม
แล้วก็มีหมอนข้างอีกอันหนึ่งนะคะ กันตกมานะคะ ก็ต้องขนาดนี้แหละค่ะไม่ตกหรอกค่ะ นี้จะวางได้มองวางหมอนข้างได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อีกอันหนึ่งค่ะ ส่วนผ้าปูที่นอนก็จะเป็นสีฟ้าแบบแบบครึ้มๆหน่อยค่ะครึ้มๆส่วนตรงข้างระเบียงตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็น ลาย พระจันทร์ครึ่งประมาณครึ่งหรือเสี้ยวประมาณนั้นแหละ
เขาเรียกว่าพระจันทร์เสี้ยว
เสี้ยว
ค่ะ พระจันทร์เสี้ยวค่ะ
อันนี้จะเป็นดาว อันนี้ก็เป็นดาว อันนี้ก็เป็นพระจันทร์เสี้ยว
โอเค อ่าเดี๋ยวคุณแม่พามาดูตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยแม่จะเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าเตียงสองชั้นเนี่ย คุณพี่ป๊อปอ่ะเขาอยากได้เตียงสองชั้นมาตลอดเวลาตั้งแต่ อ่า เห็นในโซเชียล รู้จักว่ามันมีโลกใบนี้มันมีเตียงสองชั้นเนี่ยพี่ป๊อปก็อยากได้เตียงสองชั้นเลย แต่ทีนี้ด้วยความว่า อ่า ด้วยความที่ว่า พี่ป๊อปอ่ะ คือแม่เชื่อนะว่าแบบ อ่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของเด็ก ทุกคนเด็กเล็กแล้วกันใช้คำว่าเด็กเล็กเนาะ เขาจะนอนดิ้นมาก พี่ป๊อปเนี่ย คือจะเป็นเด็กที่นอนดิ้นแบบ อ่า ถ้า ถ้า คิดถึงพี่ป๊อปในตอนนู้น ที่เริ่มอยากได้เตียงสองชั้นเนี่ย ต้องสะท้อนกลับมาถึงจิ๋วจิ๋วตอนนี้เลย คือดูจิ๋ว คือณตอนนี้ทุกวันนี้นะคะ จิ๋วกับแม่จะนอนติดกัน เพราะว่าจิ อ่า แม่จะต้อง จิ๋วเขาจะนอนตื่น กลางดึกประมาณตีสอง ห้าทุ่ม เที่ยงคืน ตีหนึ่ง ตีสองเนี่ย อ่า แล้วแต่คืน แต่เขาจะตื่นทุกคืน ตื่นมาทำอะไรไม่รู้ แต่ว่าเขาจะร้อง จะ ก็จะร้องไห้ แล้วก็แม่ต้องมานั่ง อ่า นอน ลูบหลังเขานะคะ แล้วทีเนี้ยลักษณะการนอนของเด็กทุกคนนะแม่เชื่อ เขาจะนอนแบบหมุนมากกว่า สามร้อยหกสิบ องศา เขาจะหมุนอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะหมุนทำไม คือจะนอนดิ้น เป็นเด็กที่นอนดิ้นมาก แล้วพี่ป๊อป อ่า อันนี้คือเล่าย้อนให้ฟังว่าทำไมไม่ซื้อให้ พี่ป๊อปอะพอรู้ว่าโลกใบนี้ เออมันมีเตียงสองชั้นด้วยนะแล้วพี่ป๊อปเขาก็อยากได้เขาขอมาตลอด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 แล้วแล้วแม่พยายามกล่อมเขาเองว่า พี่ป๊อปหนูอ่ะด้วยด้วยธรรมชาติของหนูที่เป็นเด็กอ่ะมันไม่เหมาะกับการที่จะนอนเตียงสองชั้นเพราะทุกวันนี้นะแม่กับจิ๋วอ่ะจะนอนฟูกถ้าเกิดว่าไปนอนห้องใหญ่นะแม่จะแม่จะมีฟูก size king size อีกอันนึง เอาไว้นอนข้างล่างเตียงอีกทีนึงเตียงเนี่ยเอาไว้ให้พ่อกับลูกกับพี่ป๊อปอะนอนส่วนฟูกข้างล่างที่ปูไว้เนี่ยให้แม่กับจิ๋วนอนเพราะว่าอะไรเพราะว่า จิ๋วอะเขาจะนอนดิ้นที่สุด อ่าด้วยเด็กอะเขาจะนอนดิ้นมากๆทีนี้เนี่ยพี่ป๊อปอะเขาจะขอแม่มาตลอดแม่ก็เลยบอกว่าณตอนนั้นนะเขาเขาจะขอแม่ก็จะพยายามกล่อมว่าด้วยตัวด้วยธรรมชาติการนอนของเด็กอะของหนูเนี่ยมันไม่เหมาะกับการที่จะนอนเตียงสองชั้นเลยเพราะว่าป๊อปเคยเคยนอนตกเตียงแล้วอ่าคือโชคดีว่าเรามันไม่ใช่เตียงที่แบบสูงมากอะไรเงี้ยมันมันมันไม่ใช่เตียงชั้นสองอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะเป็นเตียง king size ธรรมดานี่แหละแต่ว่าพอเขาตกลงมาด้วยความที่เป็นเด็กเขาเราก็เป็นห่วงใช่ไหม ที่นอนอ่ะเราจะมีฟูก หาหมอนหาฟูกอะไรต่างๆมาวางข้างล่างอีกทีหนึ่งถ้าเอาพี่ป๊อปนอนนอนข้างบนเตียงดังนั้นเนี่ยแม่ก็เลยบอก อ่าด้วยความคิดของเราเราก็เลยพยายามกล่อมพี่ป๊อปว่าเขาไม่เหมาะแต่เขาก็ไม่ได้อยากจะได้เตียงแบบเตียงธรรมดาที่แบบ เตียงนอนทั่วไปอ่ะคือเขาอยากได้เตียงสองชั้นด้วยธรรมคือพอเขารู้ว่าโลกใบนี้มันมีเตียงสองชั้นรู้จักเตียงสองชั้นเขาก็อยากได้เตียงสองชั้นแต่คุณแม่ก็จะกล่อมแล้วก็ผลัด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 มาตลอด จนมาวันนี้แหละที่แม่รู้สึกว่าอ่ะโอเค มันเป็นโควิดด้วยมันมันมันติดโควิดเราพาลูกไปเที่ยวไม่ได้ อ่ามันก็เป็นเหมือนแบบอีกหนึ่ง reward ของการอยู่บ้านให้เขาคือ อ่าเราก็เลยซื้อแล้วก็มาประกอบเองให้พี่ป๊อปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ห้องนี้ถึงจะเป็นห้องพี่ป๊อปกับกับจิ๋วหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยจะนอนด้วยกันก็ตามนะคะ ห้องนี้จะยังไม่ได้ถูกใช้เหมือนกับทุกห้องแน่นอนคือบ้านเรามีห้องนอนมี เตียงมีที่นอนครบทุกห้องแหละแต่ว่าเราอ่ะไปปูเสื่อนอนหน้าหน้าทีวีเพราะว่าเราจะได้นอน นอนรวมกันสี่คนหนึ่งสองสามสี่
แล้วก็มีทีวีด้วย
แล้วก็มีทีวีแต่ว่าทีวีเนี่ยอ่าถ้าถ้าจิ๋วนอนเราทุกคนจะอยู่ในความมืดหมดนะคะและทีเนี้ย อ่าพี่ด้วยความณตอนนี้พี่ป๊อปอ่ะ เขาอยากให้ทุกคนนอนด้วยกัน ถ้ามานอนข้างบนป๊อปก็ไม่อยากให้ป๊อปก็อยากนอนกับน้องไม่อยากให้แม่นอนกับน้องอย่างเงี้ยแม่ก็ต้องไปนอนกับป๊าป๊าบนเตียงแต่ว่าพอดึกมาแม่ก็ต้องมาเบียดพี่ป๊อปอีกเพื่อ เกาหลังให้จิ๋วจิ๋วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถนัดดังนั้นตอบโจทย์ที่สุดคือการไปปูเสื่อนอนราบเรียงกันหนึ่งสองสามสี่พ่อแม่ลูกอยู่หน้าทีวีข้างล่างอ่ะเหมาะกับเราที่สุดแล้ว ดังนั้นทุกห้องที่อยู่ข้างบนบ้านจะไม่ได้โดนใช้งานเพื่อการนอนณปัจจุบันนี้ของเรานะคะ
แต่ต้องรอให้จิ๋วๆโต
อ่ารอให้จิ๋วจิ๋วโตก่อนมีเจ้าของห้องอีกคนนึงค่ะขึ้นมาก่อกวนแล้ว <laughs> ไหนจิ๋วจิ๋วครับบ๊ายบายก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Mommy Channel ด้วยนะครับบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายก่อนเหมียวเหมียว วาย <laughs> มาสายตูดให้ดูเหรอ บ๊าย โอ้บ๊ายบาย